สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับสู้อย่างมีสเต็ปเจ็บอย่างมีสไตล์กันอีกแล้วนะฮะ เข้าเรื่องเลยละกัน วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของปืนสไนเปอร์ใน patch อัปเดตล่าสุดครับ ใน patch นี้นะฮะจะมีการเพิ่มจุดเล็กๆกลางแผนที่ไม่ใช่กลางแผนที่สิทุย จุดเล็กๆกลางจอเมื่อเราถือสไนเปอร์นะครับซึ่งเจ้าจุดเนี้ยมันจะทำให้เราเล็งศัตรูได้แม่นขึ้นเวลาเรายิงแบบ no scope นะฮะ เป็นสิ่งที่ผมชอบมากคือน่าจะมีแบบนี้มาตั้งนานแล้ว GM ทำไมเพิ่งใส่มาเนี่ยผ่านมาตั้งกี่ปี 7 ปีหรือเปล่า ตั้งแต่ลุงอยู่จนลุงไปแล้วเนี่ย มาวันนี้เราก็จะมาตามหาปืนสไนเปอร์กันนะครับมาดูซิว่าจะมีประโยชน์จริงไหมเฮ้ย ที่ตั้งเยอะไม่ลง มาลงอะไรตรงนี้ แม่ คนสองคนแย่งปืนกระบอกเดียวกันความมันจึงบังเกิด ใช่ไหมแจ็คกี้ ยิงมัน เฮ้ยเสียง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง สวย ดูด้วยนี่ใครนี่แจ็คกี้นะตัวตึงตัวตึง หมายถึงล้มดังตึงนี่แหละ ล้มทุกวันเดี๋ยวดูวันนี้จะล่อกี่ใบนะบัตรทอง ได้แล้วบาเลตกระบอกแรกนะครับปืนสไนเปอร์ทุกกระบอกนะครับเวลาถือเนี่ยมันจะมีจุดขึ้นกลางจอ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่มคนกำลังลองเป้าอยู่ แต่สังเกตว่ายิงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ พอเรามีจุดกลางจอเนี่ยเราก็แค่เล็งจุดและใครมาโหนต่อหน้าต่อตาเอาหายเฉย จะยิงซวบซะหน่อยไม่ทันคือจริงๆปืนอื่นๆมันก็มีจุดกันหมดแหละนะฮะเพียงแต่ว่าสไนเปอร์เนี่ยเพิ่งจะใส่จุดมาใน patch นี้นะครับ GM อาจจะมองว่ามันโกงเกินไปอะเปล่า และใครเข้ามา ยืนยิ้มอยู่ริมกลางทุ่ง สวนซะด้วย หัวแตก ปืนพี่มีเป้าเล็งแล้วนะไอ้น้อง ไม่ตกเทรนและสู้ปืนอื่นเขาได้แล้วทีนี้
Triple kill.
ถูกใจสาย no scope แน่นอนนะครับใครชอบสับแบบว่าเจอปุ๊บยิงปั๊บแบบไม่ต้องซูมอ่ะน่าจะชอบ เพราะว่ามันจะโดนทันทีนะฮะ และใครมาโหน อะไรตรงนี้ ล่วงซะ
Quadra kill.
ไอ้รางนี่มันก็อันตรายเหมือนกันนะ คือถึงมันจะแล่นอยู่ข้างบนแต่ถ้าเกิดมีคนเขาอยู่แถวนั้นน่ะก็อาจจะโดนยิงตายได้นะครับ
Nope.
คือรางมันแบบบังคับทางไงคนยิงเขาก็พอเดาออกว่าจะแล่นไปทิศไหน ก่อนจะขึ้นก็ดูคนดีๆก่อนละกันแต่ถ้าเจอคนปุ๊บเนี่ยโดดปั๊บก็ได้นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเป้าแบบชัดๆนะครับต่อไปนี้ใครที่เล่นสไนเปอร์ก็ไม่ต้องเอาปากกามาจิ้มกลางจอแล้วนะ ในเกมมีให้เลยนะครับนี่ มันจะเป็นจุดเล็กๆไม่รู้จะเล็กไปไหน เอาเม็ดใหญ่กว่านี้ก็ได้ GM และใครมาปกป้องอะไรผมครับเนี่ยมีคนมาเปิดตาล่าอีกแล้ว ใครก็ขยันกดตู้จังเลย กดไปกดมามาโดนผมอีกเนี่ย กดจากตู้ไหนก่อนไกลมากเลยนะไอ้คนกดเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งน่าจะมา
Okay.
เดี๋ยวขออนุญาตช้อปปิ้งหาของแต่งเต็มก่อนนะครับ วันนี้เราจะเล่นเป็นสไนเปอร์ทั้งเกมเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ต้องซื้อพานท้ายก่อน patch นี้สไนเปอร์สามารถใส่พานท้ายขั้นสูงได้นะครับแต่ว่ามันจะยิงดีหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่นะครับพานท้ายใส่2อันคู่เลยพานท้ายขั้นสูงลดแรงถีบกลับได้เร็วขึ้นอย่างมากและเพิ่มอัตราการยิง อย่างนี้สไนเปอร์ก็จะสับไวขึ้นใช่ไหมคือทุกวันนี้ผมยังงงอยู่เลยไอ้ความลั่นของสไนเปอร์คืออะไร แต่ไอ้คนที่ล่าผมเนี่ย มาถึงแล้วอยู่ข้างบน ขยันซะด้วยนะเราอยู่ไกลกันมากเลยแต่นายก็ยังอุตส่าห์เดินทางมาหา ช่างเป็นคนที่ซื่อตรงต่อภารกิจจริงๆ แอะแล้วก็ไม่ออกมาด้วยรอดักกันดิ ไอ้นี่รู้มากถ้าน้องไม่มาเดี๋ยวพี่ไปหานะเอาไง ไม่มาใช่ไหม ได้เลย นี่ไง นี่ไง นี่ไงรู้จักไหมโนสโคป่ะ
Dominating.
มากี่คนน้อง สารภาพมาซะดีๆ โทษหนักจะได้กลายเป็นหนักกว่า
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
อะไรนะปลดล็อกคลังแสงแล้วปลดทำไมอะของครบแล้ว ล้อเล่นล้อเล่นของยิ่งขาดขาดอยู่อยากได้พวกแบบว่า กระสุนเก็บเสียงอะไรอย่างนี้ เอ้ยแต่จริงๆเราไม่ต้องใส่เก็บเสียงก็ได้นี่หว่าวันนี้เราใส่ลาฟาเอลมานะครับเป็น combo ลาฟาเอลทัตสึยะ มาโลโมโค เซตนี้ก็ ยิงไกลยิงแรงยิงล้มปุ๊บเลือดไหลตายเลยนะฮะราฟาเอลโหดมาก
Okay.
แล้วก็มีทัตสึยะเอาไว้เอาตัวรอดนิดหน่อย ใช่ไหมแจ็คกี้ยิงใคร โหเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ยว่านี่ไอตัวที่เปิดตาล่าพอตายปุ๊บเนี่ยภาระจะไปตกอยู่ที่เพื่อนนะฮะ ขึ้นเครื่องหมายแดงเลย คือฝั่งที่โดนล่าเนี่ยจะมองเห็นตำแหน่งคนล่านะ จริงๆก็เห็นทั้งคู่แหละ ต่างคนต่างเห็น จะได้เตรียมบูกันถูก ใช่ไหม ยังไง อ้าว โอ้ เราก็นึกว่าจะแลก เราก็ปั๊มใหญ่เลย ปล่อยสวนมันแจ็คกี้ โฮเมอร์มาต้องโฮเมอร์กลับ นี่ดู <laughs> โฮเมอร์อย่างไกล เอาเด้ เอาเด้ สองแปะพอไอ้น้อง เฮ้ย มันทำให้เรากะระยะง่ายขึ้นจริงๆนะครับ จากปกติเล่น snipe ไม่มีเป้ามาตลอดเนี่ย พอมีจุดแบบนี้ให้เราใช้เนี่ยก็ถือว่าแจ่มนะครับ GM รอบหน้าก็ขอให้ปรับสีเป้าได้หน่อยนะ เอาแบบว่าสีม่วง สีเขียว สีแดงอะไรอย่างเงี้ย คือเกมอื่นเขาก็ทำได้นะ freefire ทำไมเพิ่งทำ แต่เดี๋ยวนี้มือถือรุ่นใหม่ๆ หรือว่าจอคอมรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีจุดเป้ากลางจอแบบนี้ให้เราใช้กันแล้วนะครับ มีไหม มีใครใช้มือถือรุ่นไหนแล้วมีจุดแบบนี้ไหมฮะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกัน ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ วันละ 12 เมือง 12 เมืองอะไรล่ะ 2 เมืองก็หรูแล้ว เมื่อกี้เรามาจากไหนนะ มาจากคาตูใช่ไหมแล้วก็ไปเที่ยวเขตเพาะปลูก แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าบิมาสกินะครับ บิมานี่ก็เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลาง freefire เลยก็ว่าได้ เมื่อก่อนเดือดนะ ลงมาทีไรเนี่ยคนอย่างเยอะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะเป็นเมืองร้าง <laughs> คนหายไปไหนหมด อาจจะเป็นเพราะลงมาฟาร์มแล้วของไม่ค่อยมีด้วยนะครับ ลงมาถ้าเกิดวิ่งเข้าบ้านไม่เจอปืนเนี่ย ทางมันค่อนข้างกว้าง และใครมาแอบอะไรในบ้าน รู้จักเปล่า โนสโคปอะ เฮ้ย ใครอะญาติฝ่ายไหน อ๋อ ไม่ใช่ญาติ วงเขาบีบ วงบีบไง เดี๋ยวต้องลงมา สวยดีอย่างนี้ รอเลย รอเลย รอเล็งเลย มาแน่ แม่จ๋า อุ้ย M79 อยากเล่นนะ M79 แต่ไม่ได้ วันนี้เราต้องเล่นปืน snipe snipe มีเป้า ยิงแล้วเข้าทุกเม็ด แล้วยิงกับใครอะเฮ้ย ขอเล่นด้วยนะ นี่พี่ขึ้นมารับเลยนะน้อง รับจากขอบวง ลวง <laughs>
Killing spree.
นอกวง นอกวง ไม่อาบน้ำ อ้าวลวง เฮ้ยมีคนโดดมีคนโดด นี่มันแกงน้ำไม่อาบนี่หว่า คาที่ <laughs> น่าสงสารเขานะครับนอกจากจะเข้าวงช้าแล้วยังตายขอบวงอีก เฮ้ยมันเล่นดีจริงคุณผู้ชมเล่นอย่างมันเลยนะฮะไอเป้ากลางจอกับปืนสไนเปอร์เนี่ย ก็เท่าที่ไปลองมาเนี่ยมันก็ทุกกระบอกเลยนะครับปืนคาเอดับบาเลต M24 มีอะไรอีกเป้าปืน snipe หมดยังหมดแล้วมั้ง ลืมแล้วปกติก็จะใช้อยู่แค่นี้นะฮะ เข้าวงก่อนมัวแต่โม้เดี๋ยวแตก จริงๆเมื่อกี้เราลงคาตูใช่ไหมนี่กำลังจะกลับไปคาตูอีกแล้วไม่ได้ไปไหนไกลเลย วิ่งกันอยู่แถวนี้เนี่ยแหละ วันนี้เท่ากับว่าเราไปไม่ถึงเมืองพีคนะครับเฮ้ยใครมายิง ดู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  นี่ดูดูดู no scope no scope no scope หัวแตกอะเฮ้ยขวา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  no scope no scope no scope ต่อเนื่อง โดน มีอีกมีอีกมีอีกนี่ดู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  no scope สับยิงล่วง อย่างตึงอะเอาจริง snipe patch นี้ เดินยิงเป็น M16 เลย แล้วเมื่อกี้จุดอะไร ไปไหนน้องไปไหนไปไหนน้องโอ้โหรอดเฉย น้องบอกขอไปชุบเพื่อนก่อนครับพรี เดี๋ยวค่อยมาบวกกันท้ายวง และใครมายืนเป็นบอยแบนด์แล้วฮะ เอา แจ็คกี้ <laughs> ยืนอย่างรอโอ้โหระดมยิงอะไรมาเนี่ยเฮ้ย ปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไรเล่นปืนไฟโอ้ ขวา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  แอปแอ คนอะไรชื่อแอปแอ ชื่อยังกับเสียงร้องตุ๊กแกตุ๊กแกมันร้องยังไงแอปแอ ไม่ใช่ดิตุ๊กแกมันร้องตักแก เสียงนี้เลยนะฮะ นี่แล้วดูเรามัวแต่เล่น นี่อยู่ขอบวงเลยนี่ว่าขอบวงหรือกลางวง วิ่งจากขอบวงมากลางวงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่กลางแบบนี้แสดงว่าศัตรูเขาก็ต้องโถมมาจากรอบทิศดิใช่ไหม ฝันดีครับสาวมิ้ง อ่านอย่างนี้เป้า
ค้นหาและทำลายเลย
<laughs> เป็นไง no scope ไม่ต้องเปิด scope กันเลยนะครับแม่มีจุดแบบนี้แค่เอาจุดวางไปที่ศัตรูแล้วก็กดยิงได้เลย มีประโยชน์จริงอะไรจริง คนสุดท้ายแล้วนี่หว่า นี่ดู <laughs> นี่มันสไนเปอร์โหมด easy นะ เอาเป้าวางไปปุ๊บกดเหนี่ยวได้เลยนะครับ เหนี่ยวเสร็จก็สับปืนทีนึงมันก็จะยิงได้ต่อเนื่อง รู้สึกไม่ค่อย bug เนอะสไนเปอร์ patch นี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่สับปุ๊บมันจะรีแม็กเองนะครับ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกจะสับได้ต่อเนื่อง แต่เดี๋ยวต้องลองหลายๆปืนนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตใหม่สไนเปอร์ใน patch ล่าสุดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตเล็กๆที่มีผลกับการเล่นแน่นอนนะครับ คือปืนอื่นน่ะมันก็มีจุดกลางจอกันหมดแหละนะฮะ เพียงแต่ว่าสไนเปอร์เนี่ยไม่มีนะครับ patch นี้อัพมาเนี่ยถือว่ามีประโยชน์เหมาะถูกใจกับคนชอบเล่นสไนเปอร์แน่นอนนะครับ